เปิดภาพลูกสาวบุญธรรมของแตงโม นิดา เรียกว่าหลายต่อหลายคนต่างออกมาส่งกำลังใจให้สาวแตงโม นิดา ปลอดภัยกันอย่างล้นหลาม หลังจากเมื่อคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 22 นาฬิกา แตงโมและกลุ่มเพื่อนได้ล่องเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใกล้เคียงกับสะพานพระราม 7 และท่าเรือพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรี ระหว่างนั้นแตงโมได้ไปนั่งอยู่ที่ท้ายเรือ ก่อนที่จะพลัดตกลงไปกลางแม่น้ำซึ่งเจ้าหน้าที่ระดมทีมค้นหาตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่พบตัวสาวแตงโม และถ้าใครที่ติดตามสาวแตงโมก็จะเห็นได้ว่าเธอนั้นมีลูกสาวอย่างน้องอีสเตอร์ ลูกสาวบุญธรรมที่เธอได้รับลูกสาวคนนี้มาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งที่ผ่านมาสาวแตงโมยังทำหน้าที่เป็นคุณแม่ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับลูก สอนการบ้าน พาลูกไปเที่ยว และยังเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่น ผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ชมความน่ารักระหว่างแม่ลูกให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมลูกสาวยังหน้าตาสวยน่ารักเหมือนกับคุณแม่เข้าไปทุกวัน นอกจากนี้น้องอีสเตอร์ยังเริ่มมีงานถ่ายแบบเสื้อผ้าเข้ามาบ้างแล้ว งานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวน้อย ทุ่มเททำงานได้อย่างเต็มที่มากเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ